เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ามารีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้ มีสีสวยๆนะคะ เข้ามาใหม่อีกแล้ว1คันสำหรับลูกค้าและ FC ของน้องจ๊ะจ๋าที่ติดตามและรอคอยรถ Toyota Altis ตัว 1.8 ES Sport ปี 2014 คันนี้ บอกไว้เลยว่าสภาพสวยกริบทั้งคันเลยนะคะ ทะเบียนเดิมยังอยู่จังหวัดพัทลุงอยู่เลยนะคะ รอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง1เป็นเครื่อง 1.8 ES Sport นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะคะ ปี 2014 ราคา 445,000 บาท ชุดแต่งรอบคันนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของคันนี้กันว่าน่าสนใจยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปรีวิวรายคันให้ดูต่อๆไปนะ คันนี้นะคะเป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานเขาเรียกว่าสี grey นั่นเองนะคะ หรือว่าในเล่มเรียกสีเทานะ ด้านหน้าสวยโดดเด่นยังไงนะคะ บอกไว้เลยว่าสะดุดตาแน่นอนสำหรับคนที่เป็นเจ้าของที่วิ่งอยู่บนท้องถนนนะคะ รับประกันสวยโดดเด่นไม่ซ้ำใครค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตาลูกแก้วสวยๆ ใสๆ กลมๆนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็ถัดมาด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกแล้วก็ เซ็นเซอร์นะคะ คันนี้ลืมบอกไปว่าได้เซ็นเซอร์รอบคันนะ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะคะ รอบตัวรถเลยนะคะ รวมไปถึงกันชนแล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นโฉมเดิมอยู่นะคะ ยังไม่ได้เป็นโฉม minor change นะคะ เพราะว่าเป็นโฉมปี 2014 นะคะ แต่ได้ฟังก์ชันนะคะ full option เพราะว่าเป็นเครื่อง 1.8 ES Sport นั่นเองนะคะ สีนี้นะคะบอกไว้เลยว่าที่จ๊ะจ๋ารีวิวเนี่ย ตรงปกแน่นอนนะคะ เพราะว่ารีวิวตามความจริงเลยนะคะ ผ่านกล้องสดเลยไม่ได้ทำการ ตัดต่อ ไม่ได้ทำการปรับแสงปรับสีแต่อย่างใดนะคะ อันนี้ย้ำไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ไมล์คันนี้วิ่งเพียง 90,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ไมล์วิ่ง 90,000 ได้รถสภาพสวยนะคะ ราคา 445,000 บาท นะคะ น่าใช้งาน ได้ นานๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ สภาพป้ายแดงมือเดียว แล้วก็เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลบำรุงรักษาเป็นอย่างดีนะคะ สามารถตรวจเช็คนะคะ ประวัติการซ่อมนะคะ หรือว่าเช็คศูนย์ได้เลยที่ Toyota ทั่วประเทศนะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กนี่เป็นล้อแม็กอัลลอยจากเดิมๆโรงงานเลยนะคะ แม็กก็เป็นแม็กลายสปอร์ตนะคะ เพราะว่าตัว 1.8 ES Sport เนี่ยจะต่างกันกับตัว 1.6 ตัว G โดยสิ้นเชิงเลยนะคะ แล้วราคานะคะ ราคาแค่ 445,000 นะคะ ได้สภาพสวยๆแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของยางคันนี้ได้ปี 2020 นะคะ สเกิร์ตรอบคัน สีนี้เป็นสีที่รักษาทำความสะอาดง่ายไม่เก่าไวนะคะ ต้องขอย้ำอีกทีหนึ่งว่ารถที่นี่สีเดิมโรงงานทั้งคันนะคะ เดิมแท้แน่นอนเอา ทะเบียนและขอสำเนาจากจ๊ะจ๋าไปตรวจสอบได้เลยนะคะ ไม่ห่วงนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Duo VVTi นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกก็พับอัตโนมัติไฟฟ้ากระสาดมีมาให้นะคะ ที่เปิดประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถทั้งหมดเลยนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมจริงๆนะคะ มีแค่คันเดียวนะคะสำหรับตัว 1.8 ES Sport สีเทาหรือสี grey นั่นเองเนาะ ได้สเกิร์ตรอบคัน แม็กอัลลอยนะคะ แล้วก็ลายสปอร์ตอันนี้เป็นของเดิมๆจากโรงงานเลย ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED นะคะ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะคะ ยังเป็นแบบหลอดไส้นะคะ นี่ดูชัดๆเลยนะคะ สัญลักษณ์ ES Sport นะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์เนี่ยรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า 2 จุด แล้วก็ด้านหลังอีก 4 จุดนะคะสำหรับเซ็นเซอร์ ได้สเกิร์ตด้านหลังนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ แล้วก็มีสปอยเลอร์ให้นะคะอวบๆนูนๆนะคะ ตัวนี้เป็นของติดตั้งมาจากโรงงานนะ แล้วก็ในส่วนของ ดวงไฟตาที่ 3 นะคะ อยู่ตรงที่สปอยเลอร์ให้ด้วย สัญลักษณ์ Corolla Altis นะคะ ชัดเจน 1.8 ตัว S นะคะ มีแค่คันเดียวนะคะ เห็นคลิปแจ้งเตือนไว้วันที่ 6 นะคะ เดือน 8 นะคะ พศ 2565 ตอนนี้จ๊ะจ๋ารีวิวไว้ช่วงบ่าย 3 นะคะ รอให้เจ้าของนะคะ ใครชื่นชอบ ใครอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ติดต่อได้เลย นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะคะ สภาพรถเดิมๆเลยแบบนี้นะ นี่รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างยังชัดยังคมนะคะ แผงประตูสีดำรถไม่ช้ำนะคะ เพราะว่าไมล์วิ่ง 97,000 นะคะ นี่ไมล์แท้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ ไมล์ 97,732 กิโลเมตร เป็นไมล์แท้นะคะ แล้วก็จะมีในระบบในส่วนของ อันนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ เปิดระบบเซ็นเซอร์ แล้วก็พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าตรงนี้ค่ะ แต่ว่ากุญแจนะคะยังไม่ได้เป็นแบบรีโมทเนาะยังเป็นแบบไขต้องบอกก่อนเพราะว่าเป็นปี 2014 เนาะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านแบบ multifunction สวยนะคะ ใหม่มากกริบมากนะคะ รถคันนี้ 1.8 ES Sport นะคะได้เบาะหนังสีดำด้วยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำสภาพเบาะเดิมๆใหม่จากโรงงานทั้งหมดเลย ใครที่เป็น FC น้องจ๊ะจ๋าและชื่นชอบแล้วอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ ก็คุยกันได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจเลย พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามกับน้องจ๊ะจ๋าได้โดยตรงนะคะ จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์คันนี้ก็ยินดีนะคะจ๊ะจ๋ายินดีให้บริการเลย เรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ สวยมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบลายกราฟิกนะคะ ตรงที่คอนโซลด้านหน้านะคะ ตรงนี้เป็นลายกราฟิกสีดำนะคะ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ เครื่องเล่น VCD ได้ แอร์ระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ แล้วก็คอนโซลเกียร์เป็นแบบขั้นบันได เกียร์นะคะ ใหม่มากนะคะ ตรงนี้ใหม่จริงๆ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ที่วางแก้วน้ำนะคะ ตรงนี้ก็สะดวกสบายมาก ที่จ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ ก็คือส่วนมากจ๊ะจ๋าจะให้ดูสภาพความเดิมแล้วก็ความสวยของรถแต่ละคันนะคะ เรื่องสเปคนะคะ ตรงนี้ลูกค้าอาจจะรู้นะคะ แน่นกว่าน้องจ๊ะจ๋าก็ได้นะคะ แต่น้องจ๊ะจ๋าพยายาม present แล้วก็ให้ดูความเดิมของรถนะคะว่าสวยขนาดไหนฟังแต่เสียงปิดประตูนะคะ ลูกค้านะ ก็รู้เลยนะคะ ว่ารถไม่ช้ำนะ รถไม่ช้ำจริงๆนะคะ FC น้องจ๊ะจ๋าที่อยู่ทางบ้านนะคะจ๊ะจ๋า มั่นใจเลยว่าลูกค้าที่กดติดตามเนี่ยนะคะ เชื่อมั่นบริษัทเพชรยนต์ในการคัดรถเกรด A นะคะ อยากซื้อสดนะคะ ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้บริการทุกท่านนะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้ ใครอยากเป็นเจ้าของรถเก๋งราคา 445,000 อยากฟรีดาวน์อยากซื้อสด คุยกับน้องจ๊ะจ๋าได้หมดเลยนะคะ แต่สภาพรถนะคะทั้งคันนะคะ เดิมตรงปกแน่นอนที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เห็นนะคะ น้องจ๊ะจ๋าเข้าใจว่า FC ที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋านะส่วนใหญ่นะคะ เป็นท่านผู้ใหญ่ที่ชอบรถในสไตล์ผู้บริหารแนวซีดานนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีที่จะ present แล้วก็ อัปเดตให้ดูทุกวันนะคะ เพราะว่ารถบริษัทเพชรยนต์ของเราเยอะจริงๆนะคะ เยอะมากนะคะ เป็นคลังเลยนะคะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋ามีโอกาสจะทำเป็นคลิปรวมรุ่นให้ดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้าย ท้ายกระโปรงที่เก็บสัมภาระกันนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ด้านหลังนี่มีถาดรองท้ายให้ด้วยนะคะ ถาดรองท้ายสัญลักษณ์อัลติสนะคะ นี่เลยสัญลักษณ์อัลติส ด้านล่างมีอะไรกันบ้างไปดูกัน นี่เลยนะคะ ด้านล่างได้เป็นแม็กลายสปอร์ตด้วยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ยังไม่โดนถนนเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ปียางยังมาพร้อมกับตัวรถเลย นะคะ คุ้มจริงๆคันนี้ใครเห็นใครอยากได้นะคะ ห้ามพลาดเลย โทรหาน้องจ้าจ๋าได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะ หรือไม่สะดวกคุยนะคะ แอดไลน์มาคุยกันนะคะ ขอดูรูปรถนะคะ ชัดเจนอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวน้องจ้าจ๋าจะ ทยอยส่งให้ดูนะคะ ลูกค้าจะได้ทันนะคะ ลูกค้าจะได้ทันกับเซลล์ท่านอื่น เพราะว่ารถมีแค่คันเดียวนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์แต่ว่าเซลล์มี 40 ท่าน คนไหนไวคนนั้นได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ว่าจะ สวยขนาดไหนนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าเนาะไปดูกันเลย เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของความเดิมของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.8 e Sport นะคะ ราคา 445,000 บาท แล้วก็ในส่วนของ คานหน้านะคะ ไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีแน่นอนนะคะ รอยขยับไม่มีนะคะ รอยขันของน็อตไม่มี เพราะว่ารอยสีแต้มมาร์กจากโรงงาน QC ยังอยู่ค่ะนะคะ ทุกอย่างการันตีได้เลย เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง ไม่มีรอยหยดแน่นอนนะคะ แบตเตอรี่เดิมๆพร้อมใช้งานนะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ไม่มีรอยขยับเลย ฝากระโปรงไม่มีรอยขันนะคะ ตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าให้ดูกันชัดๆเลย แล้วก็ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ทุกอย่างรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากมาดูรถตัวจริง อยากมาทดลองขับมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ เปิดทุกวันนัดจ๊ะจ๋ามาได้เลยนะคะ ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย อยากซื้อสดอาชีพข้าราชการนะคะข้าราชการเกษียณนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ